โพล่งประกาศออกกลางสื่อไม่โสดแล้ว เบลล่าราณีหัวใจสีชมพู หลังเลิกพระเอก ท้ารอดูดอกไม้ช่อโตวาเลนไทน์โพสต์แต่งชุดสวยไปออกเดท เบลล่าท้าออกสื่อให้รอดูดอกไม้วาเลนไทน์โสดสนิทต่อแต่วาเลนไทน์ไม่เหงา รอดูดอกไม้ได้เลย แถลงข่าวออกสื่อเกี่ยวกับการทำบุญ ช่วงนี้เจ้าตัวขยันทำบุญสุดๆ บริจาคเก่งจนบางทีผู้จัดการก็ไม่รู้ อยากช่วยเท่าที่ช่วยได้ เป้าหมายคือมีทรัพย์เพื่อส่งต่อ ก็ตัวเราเห็นว่าตัวเราเหมือนมีกำลังแหละ ก็อยากจะช่วยเท่าที่เราจะช่วยได้ เพราะนี่เรียกว่าเป็นเป้าหมายของเบลด้วยแหละ มีทรัพย์เพื่อส่งต่อ ช่วยทำบุญ ก็ทำหลากหลายค่ะ ทำทั้งวัด โรงพยาบาล โรงเรียน ไม่ค่อยมีคนมาขอความช่วยเหลือส่วนตัว เพราะจะผ่านมาทางผู้จัดการมากกว่า เบลจะไม่ค่อยเห็น ส่วนมากจะผ่านผู้จัดการอะไรแบบนี้ ไม่มี limit ในการทำบุญ ปีที่แล้วเป็นเจ้าภาพกฐินไป 68 วัด คือไม่ได้ limit ไม่ได้ตั้งอะไรไว้เลยค่ะ แล้วแต่อยากทำอะไร ที่เป็นเจ้าภาพร่วมกฐินปีที่แล้วก็คือ 68 วัดมั้งคะ เพราะเราทำด้วยใจบริสุทธิ์ ก็เท่าที่มีโอกาสแหละ ไม่ได้อธิษฐานขออะไรเป็นพิเศษ แค่แผ่เมตตาและให้เจอกัลยาณมิตรที่ดี คือไม่ได้ขออะไรเลย ที่เป็นพิเศษมาก ส่วนมากก็จบด้วยแผ่เมตตาอะไรแบบนี้ ไม่ได้ขออะไรสักเท่าไหร่ การทำบุญมันมีหลายแบบเนอะ มีทั้งลงแรงลงเงิน หรือว่าแค่อนุโมทนาบุญแล้ว วาเลนไทน์ปีนี้เป็นวันทำงานวันหนึ่ง ไม่ได้มีอะไรพิเศษมาพักหนึ่งแล้ว มันก็เป็นวันวันหนึ่ง แต่ว่าอย่างวาเลนไทน์ปีที่แล้วมันโควิดพอดี ก็ได้อยู่ในท่ามกลางบรรยากาศดอกไม้ส่วนตัวที่ระเบียง เดี๋ยวปีนี้รอดูว่าจะเป็นยังไงค่ะ รอดูกันได้ว่าจะได้ดอกไม้ไหม แต่ตอนนี้โสดสนิท เอาเป็นว่าให้ไปเดาเอาเอง พูดให้ดูมีปริศนาแต่ไม่มีอะไรเลยแม่ เดี๋ยวรอดูกันนะคะ เตรียมพาดหัวว่าเบลล่าไม่โสดแล้ว จริงเปล่าเนี่ย ถามว่าโสดไหมโสดสนิท สนิทไหมก็สนิทค่ะ แน่นะ แต่รอดูดอกไม้ก็ได้ค่ะ ก็ส่งมาได้ค่ะ ไม่รู้จะตอบว่าอะไรต่อ ยังไงก็คงต้องรอลุ้นกันอีกทีว่าวาเลนไทน์นี้จะมีใครส่งดอกไม้ให้สาวเบลล่าไหมนะคะ